ณแสตมป์ไทย ก็วันนี้ก็จะมีแสตมป์เก่าของในหลวงรัชกาลที่9มาแบ่งให้นะครับ คุณที่รับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ